สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลำยองStory วันนี้ลำยองมีแอปดีๆมาแนะนำกันค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนกำลังหาแอปที่จะแต่งรูปภาพของเราเนี่ยให้กลายเป็นรูปตัวการ์ตูนนะคะ เป็นแอปที่ใช้ดีมากๆค่ะ สามารถโหลดใช้ฟรีได้จากทาง Play Store เลยค่ะ ยังไงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องลำยองStoryด้วยนะคะ แอปนี้นะคะชื่อว่าแอปตูนมีสามารถโหลดได้จาก Google Play หรือทางช่องทางที่โหลดแอปได้เลยนะคะ ขั้นตอนการใช้แอปนี้นะคะง่ายมากๆเลย ก่อนอื่นไปที่หน้าจอโทรศัพท์กันก่อนนะคะ กดเข้าไปที่แอปตูนมี ก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะต้องการรูปแบบไหนก็ง่ายๆเลยค่ะ แค่กดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเลือกรูปแบบกันก่อนนะว่าเราจะเอารูปแบบไหนดีนะ อ่ามาถูกใจที่รูปแบบนี้ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเห็นภาพเต็มๆของรูปแบบนี้ แล้วฝ้ายก็จะเลือกรูปภาพของฝ้ายนะคะ เพื่อที่จะนำใส่แล้วก็ให้ออกมาเป็นตามสไตล์ที่เราเลือกไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กดไป อ้าว แล้วก็ได้รูปภาพที่เราต้องการแล้วนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ สามารถเปลี่ยนรูปภาพของเราให้เป็นรูปตัวการ์ตูนได้นะคะ แล้วก็กดบันทึกที่จุดสีขาวนะคะ ข้างบนเลยค่ะ สามารถเลือกแต่งได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะชอบสไตล์ไหนลองแต่งดูลองเลือกดูนะคะ น่ารักทุกแบบเลยค่ะ อันนี้ก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ จะเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามันมีสไตล์ที่หลากหลายมาก แล้วก็สามารถโหลดใช้ได้ฟรีด้วยนะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้แบบเต็มๆก็สามารถโหลดแบบเสียเงินได้ค่ะ เป็นรุ่นโปรนะคะ พอมีแอปนี้นะคะ ฝ้ายแต่งรูปได้สนุกมากๆเลย เพราะว่านั่งแต่งทั้งวันเลยนะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ เผื่อว่าใครที่อยากจะแต่งรูปได้รูปที่สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะ ยังไงก็ลองโหลดแอปตูนมีดูนะคะ เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้าถูกใจช่องลำยองStoryฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ